คอยอยู่ โอ้ มาฮอดหม้องอันนี้แล้วมันลมเนาะ ลม ลม จุ๊บ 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 นี่คือ บรรยากาศรอบนอกนะคะ แบบเป็น บางหันก็บอกแล้วเนาะว่าเป็นที่จอดเรือ เขาอายุสองขวบเองว่าซั่น ฮ่า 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 ว่าซั่นว่า ท่าเรือ ใช่ ๆ ๆ ภูคำ จะเป็น มันจะเป็นท่าเรือ ตอนนี้คือหน้าหนาวเขาจะเอาเรือขึ้นเนาะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างล่างเนาะ มันสิเป็นน้ำแข็ง บางเที่ยมันจะทำให้ท้องเรือพังได้ น้ำแข็งบางเที่ยถ้าเกิดมันหนาวแรงๆมา มันก็สามารถเฮ็ดให้เรือพังได้เนาะค่ะเนาะ เขาก็สิเอาเรือขึ้น อันนี้คือเรือใบเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ เสากระโดง ทุกคนสิเห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเป็นเรือใบ เป็นเรือใบ เรือสวยค่ะ น้องเมย์ อู้ อันนี้เรือ มันเป็นเรือ เรือใบนี่จะไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไรหรอก พี่ไม่ชอบน้องเมย์ เออ เรือใบเขาขึ้นกัน อันนี้ก็จะเป็นเรือแบบ ส่วนมากก็ เรือตัวนี้จะเป็นเรือพลาสติก มันคล้ายๆเรือพวกพลาสติก แล้วไอ้ วัย วัยรุ่นเขาสิ อั่น ที่เห็นเป็นอยู่ในหั้นน่ะ เป็นลำๆอยู่นั่นเนาะ แม่ใบยังอยู่หรือเปล่าคะแม่ใบ เขาเจ้าเห็นบ่ เขาเจ้ามาทำความสะอาดล้างมอตงมอเตอร์ <chuckles> ฮัลโหล <chuckles> Are you okay? Yeah. <laughs> Er det din? Er det din båt? Er det din båt? Nei. Bare kom og vaske. Er det firma? Så du, du har firma, ikke sant? Nei, det er ikke din firma. นี่คือบรรยากาศรอบๆ น้องเมย์เนี่ยที่ทำงานของพี่อีกที่หนึ่ง อ่า รับจ้าง แกบ แกบสมอเรือ หรือข้าวว่าซั่น <laughs> อันนี้ อันนี้ก็สิเป็นพวกคายัก คายัก รู้จักคายัก เขาเจ้าคายักบ่ คือจริงๆแล้วน่ะ บรรยากาศดีมากเลย หน้าร้อนน่ะคนสิเต็ม น้องอิน อืม เอ่อ แวกโก แวกโกดูดะ แปลว่าจั่งใดน้อ พี่อิน พี่อิน ว่าซั้นว่า อ่า ภูคำนี่ คน คนประเทศหยังภูคำ พิมพ์ภาษาไอ้เพ็ก ๆ นี่ ภาษา ภาษานี่ เอ่อ ส่วนมากก็สิเป็น เอ่อ พวกสวิต โอ้ พวกไอ้เยอรมนีบ่ วันนี้คุณสิงห์ไม่มา มาดู แหม่มแก้ผ้าซั้นว่า <laughs> ว ไม่มีแล้วน้องเมย์ แหม่ม แหม่มแก้ผ้าไม่มี ไม่มี เพราะว่ามัน มันหนาวแล้ว เวียดนาม อ๋อ เวียด เวียดนามทำไมพิมพ์ พิมพ์เหมือนภาษาไอ้นี่อะ น้องเมย์ มันเหมือนเป็น เป็นภาษา ส อ่า ภาษาสวีเดน แล้วก็ภาษานอร์เวย์ เอ๊ย ไม่ใช่ ภาษาอะไรเนาะ อยู่ฟินแลนด์ นั่นว่าแล้วเห็นไหม บอกแล้วว่าถ้ามีตัวไอ้เป็นจุด ๆ ๆ ไข่ปลานี่ คือส่วนมากมันจะเป็น เนี่ย ๆ ๆ ตึก ตึก ตึกนี้ก็ ก็คือตึกเข้าไปทำงานเหมือนกัน แต่มันไม่ ไม่เยอะหรอก เป็น เป็นออฟฟิศเขาเล็ก ๆ จ้ะ ไม่รู้นะ เดาเอา ว่าซั้นว่า <laughs> อันนี้ อันนี้ตึก ตึกนี้ก็ต้องเข้าไปทำ มันก็บ่ได้มีอิหยังหลายดอกจ้ะ แต่ว่าเขาก็ เขาก็จ้างเราเข้ามาเฮ็ดเนาะ จ้างก็เอาเบิดเงิน เงินเราไม่ทิ้งนะคะ เงินไม่ทิ้ง นี่คือบรรยากาศรอบ ๆ ที่